สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมากับ Tower Defense กันบ้าง หลังจากปลูกผักกันมานาน และแบบนั้นก็คือ Slap Tower X รูปมือมาเลยเดี๋ยวเมื่อกี้ตัว <laughs> แวบๆนะแวบๆนะคือมันก็เหมือนกับอันอื่นใช่ไหมแต่อันที่ผมแบบสงสัยที่สุดเลยนะก็คือนี่อันตัวอะไรนี่ <laughs> นี่ก็คือ Noob ยักษ์มีปุ่มด้วย <laughs> ใช่ครับ เอ้ามาอยู่บนนี้ได้ไง มีคนช่วยตีเหรอ ขอบคุณมาก ใช่ครับ เจ้า Noob Noob คืออะไร วันนี้เราลองดูหน่อยนะครับเดี๋ยวนะ นั่นใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ Noob ขยับคอด้วยเฮ้ยโอ้ยอ๋อปุ่มนั้นคือมีคนกด แล้ว Noob ก็จะตีเหรอ อ้าวอย่างนี้บอกเลย <laughs> ลองดูหน่อย Noob แล้วมันจะ wall off หนี Noob ได้ไหมอะหรือว่าไม่ได้เลย อือฮึ อ่ะโอ้ปีนมาได้เลยเนี่ย wall off ได้ไหมอะ คือ Noob มันตีแรงมากเลยใช่ไหม นี่ไง Noob ไม่ตีอ๋อต้องมีคนไปเหยียบครับทุกคน ไม่เห็นตีเลย <laughs> รอดแล้ว <laughs> แกไม่รอดแน่ อ๋อ เราต่างที่ไม่รอดโทเอาละเอาละเราจะไปแกล้งเพื่อนกัน <laughs> เราใช้เจ้า Noob ยักษ์มา Noob ยักษ์ผมขอนะ อย่านะอย่านะอย่านะ ตีตีตี โอ้ Noob ยักษ์สุดยอด นี่ตบเราโอ้โห แรงมากอะเพื่อนตบเราหน่อย อ๋อตบได้แต่ว่าเรายังรอดอยู่อะไรนี่ นี่อ้าวเบาชะมัดอ้าวแล้วทำไมเพื่อนตบเราแรงจัง <laughs> มือเราก็เบาเหลือเกิน เราจะสามารถหนีเจ้า Noob ได้ไหมอ่ะผมว่าผมยังไม่เคยโดน Noob ตี Noob ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เหมือนย้อนเวลากลับมาเมื่อกี้ <laughs> กลับมาเริ่มใหม่Noob ก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ผมมั่นใจนี่ไง ผมยังไม่เคยโดน Noob ตบลงพื้นลงดินนะครับยังไม่เคยแต่ผมจะตบคนอื่นให้ลงพื้นลงดิน ตบเลย <laughs> โอ้ยมีคนตบมาให้คนเกิดใหม่เพียบเลย <laughs> เจ้า tower นี้นี่คือแบบเอกลักษณ์มากเลยนะก็คือเจ้า Noob แล้วแถมตบทีเดียวคือหาย ไปเบคอน เราจะไปด้วยกัน ทุกคนเราจะไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้นอย่าตี นี่แกตีเราใช่ไหมเมื่อกี้นี่ <laughs> อ้าว รอดอยู่โถโอ้ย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  จะไปตีเราอย่าให้เราครองเจ้า Noob ยักษ์ได้นะนี่นี่เนี่ยผมตีคนอื่นไม่โอเค <laughs> ตีคนอื่นไปได้แล้วนะครับขอครอง Noob ยักษ์ Noob ยักษ์เป็นของเราตบเลยนี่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 ตบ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 นี่ตบโอ้ <laughs> ตบไปหนึ่งเมื่อกี้แต่ว่าทุกคนก็โอ้ยทำไมทุกคนตบแรงจังเลยอ่ะผมตบเบามากอันนี้มีอะไรบ้างร้านค้าอ๋อ มีแลนโบมีบินได้มีโกนี่คืออะไรโกอ๋อมือสีทอง diamond โอเคแล้วก็วอยครับสีม่วงในแบบอื่นก็มีใช่ไหมแบบนี้ มีแอดมินด้วยแอดมินได้อะไรบ้างเนี่ยนะเดี๋ยวว่าก็คงจะไม่ต้อง <laughs> ยังรอดอยู่ <laughs> ผมบอกอยู่ผมไม่เคยโดน noob ตีจนร่วง อยากได้แอดมินเหมือนกันนะจะได้ไม่โดนตี ดูอ๋อนี่ไงถ้าซื้อแอดมินใช่ไหม แอดมินนะครับโอ้จะได้บินทะลุจะได้วิ่งเร็ว กระโดดสูงอ่ะเดี๋ยวรอก่อน <laughs> รอให้สุดจะทนก่อนนะครับผมว่านะครับเขากำลังกลหนกันอยู่นี่เอ้ามาตีแล้วได้ไงเนี่ยผมอยากไปนี้ด้วยไปแบบ เล่นให้จบเกมอ่ะ เดี๋ยวค่อยแกล้งครับข้างบนมีกระโดดมาตีได้ใช่ไหมผมจะเป็นเหยี่ยวครับเหยี่ยว <laughs> กระโดดลงมาตีแต่ว่าก่อนอื่นเลย นี่หลบก่อนมาเดี๋ยวเราจะแกล้งคน <laughs> เราไม่ได้แกล้งคนแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปข้างบนก่อนก็ได้นะครับไปเราไปยาวๆเลยครับ โอเคเฮ้ย โอ้โห <laughs> สองต่อโอ้ยแกล้ง <laughs> แกล้งซ้ำแกล้งซ้อนนะเนี่ยแกล้งกันโหดมากเดี๋ยวมันตบเรานี่ออกหนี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 เจ้านี่เจ้านี่ <laughs> ยุ่งกันอยู่ <laughs> เราไปแล้วเราไปแล้วเย้หลุดพ้นจากสมรภูมิต้นเกมครับ โอ้ไม่น่าจะมีใครแกล้งเราแล้วนะขึ้นมาข้างบนแล้วที่เหลือก็อยู่กับฝีมือของเรา โอเค <laughs> เจ้าหนูบันใหญ่ <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวจบเกมก่อนเผื่อบางทีได้อะไรสำคัญมานะครับอย่างเช่นบินได้อะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวกลับมาแกล้งกันต่อ อันนี้สูงไหมเนี่ย มันโอเคมันก็น่าจะไม่สูงมากครับทุกคน เออชึบเออชึบ เออชึบโอเค ดึง ดึงดึงโอเค โอเค โอเคกระโดดดึงดึงขึ้นไป สีม่วงสีชมพูแล้วก็เสียอะไรสีชมพูโอ้ย มีหายไปด้วย <laughs> มาหายตรงแบบเรากำลังดูเลยว่าสูงเท่าไหร่นี่ตรงนี้หายไปได้นะครับเมื่อกี้อึ๊บ อึ๊บโอเค โอเค โอเค ชึบชับชึบปึ๊บปั๊บโอเคเรียบร้อยโอ้อันนี้มีเพื่อนแกล้งอยู่ไหมตรงนั้น <laughs> น่ากระโดดลงไปตีจริงๆเลยนะดู ผมเสียสละครับทุกคนผมเสียสละไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เบามากเลยโอ้โห อุตส่าห์เสียสละมานะโอเคกลับมาแล้ว น่าจะดีขึ้นนะครับ <laughs> โอเคไม่ต้องเสียสละแล้วรอบนี้โอ้ยอันนี้หายไปได้ด้วยระวังระวังสีม่วงแล้วครับ สีชมพูแล้วก็สีชมพูเข้มก็จบแล้วโอ้โหเพื่อนเขาตีกันมันเลยนะข้างล่างนั้น <laughs> เจ้านูบเนี่ยอยากได้จังเลยเจ้านูบ มีข้างบนขอหวังว่าจะมีแบบอะไรช่วยเรานะอย่างเช่นถุงมือใหม่ที่แบบตีแรงๆกว่านี้อันนี้คือมันเบามากๆโอ้ยวงกลมหายได้ด้วยโอ้เพิ่งเคยเห็น โอเค โอ้ เริ่มมีจุดเดียวโอ้โหเริ่มเป็นสีแดง ต้องระวังตัวทีเดียวคือตาย โอเค โอ้โหเริ่มน่ากลัวครับเริ่มยากโอ้เริ่มกว้างแล้วอันนี้ เกือบไม่เกือบตกเกือบตกโอเค อือฮึ โอเคโอ้ ถึงข้างบนแล้ว โอ้เริ่มหายครับ โอเคเล่นแบบระวังระวังโอ้โห โอ้นั่นมีมือใหม่มือชมพู ฮะโอ้ยากอะตรงนี้โอ้โห ถือว่าแก้กัน <laughs> ใช้มือทองก็ได้อะ99 Robux อันนี้คือแก้กับมือสีม่วงข้างบนนะน่าจะแรงกว่าตีสิ โอ้ มันเบามากเลยงั้นผมบังคับเจ้า noob ให้ตีดีกว่าผมว่านะนี่ใช้เจ้า noob ดีกว่ามาตี ตี เฮ้ยอย่าตีเราอย่าตีเราอย่าตีเราอ้าวเอ้ายังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้ตก <laughs> ตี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 นี่ตีโอ้ย <laughs> มีแต่คนชอบตีเราเนี่ยหรือว่าไม่จบเกมแล้วนะเราจะแกล้งคน เพราะฉะนั้น เอาตัวเองให้รอดก่อน หลบได้เป็นไงโอ้โห แกจะตีฉันใช่ไหมเต้าเขียวโอเคโอเคก็ได้โอเค โอ้ มือทองช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยหนีนี่นี่นี่หนีเจ้า noob ยักษ์โอเค noob ยักษ์โอเคผมได้อ้าว <laughs> noob ยักษ์ตีตัวเองทำไมเนี่ยการครอบครอง noob ยักษ์นั้นยากตีตี VIP ไม่โดน <laughs> ไม่โดนเดี๋ยวไม่เป็นไรคนนี้โดนแน่โดนแน่ตบเลย <laughs> ตบโดนตบโดน นี่ FC เราก็ตบเหมือนกัน <laughs> ตบหมดเราเป็นผู้ครอบครอง noob ยักษ์ตบเลย <laughs> ตบสองตบไปเล่นใหม่ตบอีกตบอีกโอ้ยมาเยอะเกินตบไม่ทันโอ้โหโถ เย่เราได้ครอบครอง noob ยักษ์ครับทุกคน <laughs> โอ้ดีใจจังเลยเอาละน้อง ก่อนนี่ครับก่อนนี่มาไหมเอา <laughs> มีคนตบกันแล้วมีคนบอกว่าผมเรียนก่อนฮะ <laughs> นี่แอบเล่นในเวลาเรียนอ่ะเนี่ยคนนั้น FC FC iuccc อ้าว FC ผมเองเหรอ เดินล้ำเขียนนิดหน่อยก็ไม่ได้นะวิ่งไปมีคนตามมาตี ตี <laughs> ตกตก <laughs> ตบตบเราครอบครองนูบยักษ์เหมือนเดิมเอ้ยอะไรอะไร FC FC อย่าตีกัน ตบเลย <laughs> ตบเลยหุ้ยมีคนมาเยอะตบ โอ้โหตบไม่ไปโอ้ ผมรู้สึกว่าผมจะจับอะไรถูกครับผมนี่ครับตรงนี้ครับถ้าเราวอลออฟไป <laughs> แล้วก็ไปตีข้างหลังเองได้เลยอึ๊บอึ๊บโอ้ยวอลออฟแป๊บนึงนะ อ้าวขอบคุณครับ <laughs> ไม่ต้องวอลออฟให้เสียเวลาครับแล้วเดี๋ยวอย่า noob โอ้โหโดนตีเยอะแยะไปหมดแต่ว่ายังรอดอยู่ <laughs> หลบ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 แล้วตีชุบอ้าวตีตัวเอง <laughs> กูสารอดมาตรงนี้โถเอาโอเคสำหรับ noob ยักษ์ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ